องค์พระอุปคุตเนี่ยเป็นต้นเรื่องในการปราบมารก็มีความเชื่อกันว่าท่านจะมาแสดงผ่านสามเณรในการตักบาตรหลังเที่ยงคืน
อืม
เขาก็เชื่อว่าเมื่อก่อนมีตายายอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ก็เป็นตายายที่ยากจนเหลือเกินอาจารย์ปรากฏเห็นเณรเดินเข้ามาก็เลยเอาผักที่ตัวเองขนมาใส่บาตร
ครับ อืม อืม
เขาก็เลยกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีของเชียงใหม่ไป
ทุกคนรู้อะ
มันเป็นปรากฏการณ์พิเศษคนในประเทศทุกราศียังอึมครึมอยู่ดวงไม่ดีอ่ะเพราะรอที่ดาวเคลื่อนขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้ดวงมันจะลงล็อกเลยนะใครที่มันลงล็อกจะลงล็อกเป็นมหามงคลเปลี่ยนชะตาฟันธง
เสาห้า
อืม
ก็เพิ่งเกิดขึ้นไป
ใช่
จ้ะ
เป็นวันที่แรงๆตรงกับวัน
เสาร์
สงกรานต์ด้วย
วันศุกร์
13
อืม
จำได้ 13
เมษายนเป็น
13 เมษาพอดีอืม
เมษา อันนั้นคือเสาห้าที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนจะเกิดขึ้นอีก
โอ้ต้องเกิน 10-20 ปีแหละ
โอ
เกิน 10-20 ปี้เหมือนเช่นเดียวกับเนี้ยวันพระอุปคุต
ค่ะ
ครับ
วันพระอุปคุตก็คือวันที่เป็นพระอุปคุตเขาเชื่อว่าพระอุปคุตเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่
อืม
แล้วก็อยู่ใต้สะดือทะเล
ครับ
แล้วปรากฏจะขึ้นมาตรงกับวันเพ็ญพุธ
อืม
ปรากฏเพ็ญพุธปีนี้ก็ตรงกับวันวิสาขบูชา
ใช่
อืม
เพนพุทธเหนือเรียกเปงพุทธใช่
ฮะ
เป็นคือ
อาจารย์ลักษณ์ก่อนดีอาจารย์ลักษณ์
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ว้ายค่ะอาจารย์ค่ะลืมมัวแต่อยากจะฟังประวัติประเบิดอะไรวันนี้
คือเอาง่ายๆ
เล่าประวัติกันสักหน่อยไหมสำหรับวันเพ็ญพุธเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
สักนิดวันเพ็ญพุธ
ในการที่มีพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์นะเอาพูดถึงพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์หลัง
ครับ
จ้ะ
สมัยพุทธกาลหมายถึงว่าหลังสมัยที่พุทธองค์ ได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็มีพระอุปคุตนี่แหละและมีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งหนึ่งที่ องค์พระอุปคุตเนี่ยเป็นต้นเรื่องในการปราบมารจับพญามารจับมารไปขังไว้ใต้บาดาล ใต้ท้องทะเล
อืม
จ้ะ
แล้วใช้กัลปังหาสุมกั้นเอาไว้
ครับ
อืม
เพื่อไม่ให้พญามารมาแสดงฤทธิ์ในการมาขัดขวางในการสังคายนาพระไตรปิฎก
อืมอืม ฮะ
อืมอืม
แล้วท่านก็จะมีฤทธิ์เอาไงท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์
อืม
อืม
แล้วก็มีความเชื่อกันว่าท่านจะมาแสดง
อืม
ผ่านสามเณรผ่านพระในการตักบาตรหลังเที่ยงคืนถ้าปีใดมีวันเพ็ญตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำและเป็นวันพุธ
อืม อืม โอ
ฮะ
อารมณ์ว่าแฝงตัวมา
้
เอาง่าย
เนียนๆ
ถูกต้องถูก
อย่างนี้ถูกไหมคะ
ๆก็มีวัดวัดหนึ่งคือหลักฐานถามว่ามันหลักฐานอันนี้คือเรื่องเล่าแ
ต้อง
อ่าอ่า
ต่ถามว่าหลักฐานมีจริงๆไหมที่ประจวบมีอยู่ที่หนึ่ง
อย่างไร
อ่า
ประจวบก็เคยเห็นมีเณรขึ้นมาตักบาตรแล้วมีคนได้มีโอกาสตักบาตรที่ประจวบเขาเลยมีการตักบาตรเที่ยงคืนนะที่ภาคใต้
อ๋อ
ภาคเหนือถ้าคุณไปเชียงใหม่
เชียงใหม่ก็มี
จ้ะ
จะไปวัดวัดหนึ่ง
โอ้
ชื่อวัดอุปคุต
อยู่แถวคูเมือง
เลย
ชื่อวัดอุปคุตเลยเขาก็เชื่ออยู่ตรงไนท์บาซ่า
เลยฮะ อืม อ๋อ
เพราะตรงนั้นมันอยู่ติดกับ สายน้ำแม่น้ำปิงปรากฏว่าเขาก็เชื่อว่าเมื่อก่อนมีตายายอยู่คู่หนึ่ง
แม่น้ำปิง อืม
แล้วตายายคู่นี้ก็เป็นตายายที่ยากจนเหลือเกินอาจารย์
ครับ
แล้วก็ตายายเนี่ย
เก็บผักทำอาชีพเก็บผักขาย
ก็เก็บผัก คอยเก็บผักมาขาย ในตลาด
ตลาดอืม
ปรากฏตี 3ตี 4ตัวเองก็เดินมาแล้วก็บอกอู้ทำไมมันหนาวชีวิตมันลำบากอย่างนี้
อืม
ทำไมชีวิตลำบากปรากฏเห็นเนนเดินเข้ามา
อืม
อืม
เนนมาจากไหนไม่รู้เดินเข้ามา ก็เลยเอาผักที่ตัวเองขนมาใส่บาตร
อืม
เขาก็เลยกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีของเชียงใหม่ไป
เพิ่งคนลุกอ่ะ
อันนี้เรื่องเล่าสืบต่างกันมานะ
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าแต่ก็มีหลักฐานว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ตายายเจอเนนเดินขึ้นมาจากแม่น้ำปิง
มีหลักฐานชัดเจน โอ้
แล้วที่สำคัญนะท่านเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้า
อ๋อ
อืม
คุณพระเทพรัตนนายก
อืม
อาจารย์ทำบุญวันหนึ่งรู้สึกจะเสร็จ2 ทุ่มบอกหมอลักษณ์คืนนี้เป็นเป่งพุธ
อืม
หรือเพ็ญพุธ เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนพระสงฆ์และสามเณรทั้งวัดจะมารับบาตร
อืม
เออ
อยู่ไหมบอกอยู่
อยู่สิ
<laughs> คิดดูท่านเจ้าคณะจังหวัด ลำพูนท่านเจ้าวาดวัดพระลืมชัยก็มีความเชื่อและสืบประเพณีนี้มาแต่โบราณเหมือนกัน
โอ
อืม
ทางเหนือเขาเชื่อมากเรื่องแบบนี้
้ ครับผมบางคนเขามีความเชื่อว่าจริงๆแล้วพระอุปคุตเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่
นะครับ ใช่ เขามีความเชื่อแบบนั้นเลย
เขามีความเชื่อแบบนั้นเลยว่ายังมีชีวิตอยู่
เพราะพญานาคเป็นคนตักบาตรดูแลอยู่
โอ
ไม่อาจจะสำหรับหนูนะเด็กรุ่นใหม่อะหนูก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็น
้
feel ว่าถ้าท่านแบบตามตำราว่าท่านแฝงมาให้เราได้ทำบุญในวันเพ็ญพุธหรืออะไรเงี้ยให้เรารู้สึกว่ามันเป็นกุศโลบายว่าเราทำบุญไปได้กับทุกพระทุกองค์
เอ
ถูก
เลยอะไรเงี้ยแบบไม่
นี่ไงพระอุปคุต
อ
เลือกอ่ะ
จะเป็นอย่างนี้อันนี้พระอุปคุตองค์แรกที่หนูรู้จักนะอาจารย์อยู่ที่
เออ
อ๋อ
อยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่พม่าเหรอ
พม่า อยู่ที่พม่า
อ๋อ
ซึ่งอยู่ที่พม่าอยู่ที่สี่เหลี่ยมว่าเป็นพระอุปคุตที่แบบว่าอยู่กลางน้ำจริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนตัวเองสมัยก่อนก็จะต้องไปเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวนี้เขาคงไม่ให้เปลี่ยนแล้วล่ะอยู่หลายสิบปีก็ต้องไปเปลี่ยนผ้า
อืม
คน
ให้เขา
อืม
เปิดท่องเที่ยวประเทศพม่าก็คือมดดำนี่แหละ
เออ
เออ
นั่นไง
ก็คือก็เลยเชื่อว่าแล้วตั้งแต่นั้นคนที่แนะนำให้มาดามรู้จักคือใครรู้ไหมไอ้กิจ
ใช่ หึ
กฤษศรีภูมิเศรษฐ์
เป็นคนแนะนำรู้จักพระอุปคุตเนี่ยนะ
กฤษแล้วก็อีมด มึงไปไหว้พระอุปคุตสิแล้วชีวิตมึงจะดี
อืม
ชีวิตมึงจะดีไอ้กิจศรีภูมิเศรษฐ์เป็นคนพาฉันไปรู้จักกับพระอุปคุต
อืม
แล้วหลังจากไหว้ตามที่กิจแนะนำเป็นไง
ก็หลังจากนั้นปุ๊บก็คือเชื่อแล้วก็ท่านถามว่าเอ๊ะพญานาคก็เชื่อนู่นก็เชื่อฉันก็เพิ่งรู้ว่าทุกวันนี้พระอุปคุตน่ะคนที่ดูแลพระอุปคุตจริงๆคือพญานาคนะ
อืม
เพราะเขาอยู่สะดือแม่น้ำโขง
อ๋อ
คนที่คอยตักบาตรเขาคอยดูแลเขาคือพญานาคทั้งหมดนะ
อ๋อ
แล้วก็มีความเชื่ออยู่ในบาดาลก็คือพญานาคอยู่ดี
เออเออเออ
ดินแดนท่านเนี่ยอยู่ในบาดาลหรืออยู่ในมหาสมุทร
ครับ
เขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยองค์นี้อาจารย์ถ้าอาจารย์จำได้เมื่อก่อนไปหล่อไว้ตั้งแต่เมื่อ10
โอ้
กว่าปีที่แล้ว10 กว่าปีแล้วอาจารย์จุ๋ยดีอาจารย์เดินมาปุ๊บว่าไงรู้ไหมฮะอาจารย์บอกเอาเงินไปเอาทองไป
เอาทองไป
อาจารย์ถอดรู้สึกจะเป็นทองแหวน
แหวนนาคไง
วาย
นาค
แหวนนาค
โอ้เหรอ
2 อันแหวนนาคทองอย่างเงี้ย 2 บาทแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเอาไปหล่อพระซะนะ
ทอง เออ เออใช่หนาเลย
โอ้
ฉันบอกอาจารย์รู้ได้ว่าหนูจะหล่อพระหนูจะมันจะหล่อพระอุปคุตผม
ซึ่งอาจารย์ไม่รู้มาก่อนด้วยไม่เคยเล่าให้ฟังมา
ไม่เคยรู้
ไม่เขาไม่รู้เขาไม่ค่อย
ก่อนด้วย
ไม่ได้สนิทกัน
เล่าอะไรหรอก
<laughs> ทำรายการด้วย
ณตอนนั้นไม่
ไม่ใช่
กันทุกวัน
ได้สนิท
อยู่ด้วยกันนะ
แรกไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะเริ่มแรกเนี่ยก็อาจารย์กบดำมี
ไม่ถูกกันนะ
ไม่ถูกกัน
เออเออ
ไม่ถูกกัน
ก็คือเอ๊ะเราก็ชอบจัดวิทยุแล้วก็ปากหมาไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ
สุดท้ายก็มาเคลียร์กันแล้วก็มาได้ร่วมกันในมูไนท์
มาเคลียร์ ถูกมาเจอนะ
อ๋อ
ถึงได้มาแต่ก็ยัง
ยัง
คือมันไม่ได้แบบเมาส์กันแบบตลอดเวลา
เออเออ ยังวางตัวกันอยู่อะยังวางตัววางฟอร์มกันอยู่เออ
คือ นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ
อยู่ดีอาจารย์เดินมาปุ๊บเว้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ย คุณเอาไปนะเดี๋ยวคุณจะไปหล่อพระ
อืม
ฉันก็เอ้า
รู้ได้ไง
ฉันไปหล่อพระที่ไหนวะเนี่ยแต่คิดในใจคิดว่าอยากจะสร้างพระอุปคุตวันเพ็ญพุธ
อ่า อ่า
ตั้งแต่ปีน้ำท่วมอ่ะ
ปี254
54อ่ะ
อาจารย์หนูจำไม่ได้อ่ะอาจารย์จำได้บ้างเปล่าอ่ะ
เออ
อาจารย์ตอนนั้นอาจารย์มาเป็นแขก
จำได้
แต่รู้ไหมว่าอยู่ดีอ่ะตัวเองก็แบบว่าวันก็เกิดวัน15ค่ำเดือน11อีกอาจารย์ลักษณ์ร้อยวันพันปีไม่เคยโทรศัพท์หาเรา
อืม
อืม
เป็นคนไม่เคยโทรศัพท์หาฉันอยู่ดีอีรุตวิ่งหน้าตื่นมาเลยพี่มดอาจารย์ลักษณ์บอกซีเรียส
อ๋อ
อาจารย์ลักษณ์เปิดฉันแบบว่ายกหูคำแรก กูจิตตกเลยแล้วเครื่องอยู่ดีก็ delay ด้วยนะ
เออเออ
เครื่อง delay ไป2 ชั่วโมง คุณจำไว้นะ เดี๋ยว สิ่งที่คุณเป็นมันจะกลับมาอีก
เกิดเร็วๆนี้เลยสิทั้งนั้นอ่ะ
ก็เมื่อวันบั้งไฟพญานาคน้องมโนเนาะบั้งไฟพญานาคกำลังจะกลับบ้าน
โอ้
กำลังจะเสร็จจากบั้งไฟพญานาคที่พาทุกคนไปดูบั้งไฟพญานาคอ่ะ
เออเออ
กำลังจะกลับ คุณจำไว้นะ ดวงของคุณตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะกลับมาอีก
อืม
อาจารย์กูนอยมากเลยอาจารย์ทำไมอะไรเกิดขึ้นกับเอาเหอะ มันจะต้องป่วยมันเป็นไปตามนั้น
อืม
สักพักเว้ย ปากเบี้ยวเรารักษาหายเลยเนาะ
อืมอืม
อืม
อยู่ดีๆหลังจากที่อาจารย์พูด3 วันอ่ะ กลับมาทำรายการตาแม่งตก
อ
อืมื
ม
อย่างนี้เลยตกแบบอย่างนี้แล้ว
อืม
คุณไม่กล้าโทรหาอาจารย์อาจารย์หนูขอ2 อย่างวิธีแก้เอาง่ายสุดแล้ววิธีแก้ของอาจารย์คืออะไร
อืม
1ซื้อบ้านใหม่เอาตายห่าแล้วอาจารย์
เฮ้ย เรื่องใหญ่เลยซื้อบ้านใหม่
1ก็คือคุณต้องย้าย
อ้าวก็ไปมีคอนโดใหม่สักหลังไม่เห็นยากเลย
เล็กๆไม่ต้องใหญ่ก็ได้เออ
คุณยังไงคุณจะต้องย้ายที่ใหม่
ที่อยู่อาศัย
อย่าไปนอนที่เดิมอย่าไปกินไปนอนที่เดิม
อ่าฮะ
เออ
ไอ้ตัวทางการแพทย์บอกแล้วนะว่าคือเดี๋ยวก่อนผมกับมดดำไม่ใช่เป็นคนที่ไปเมาเรื่องกันและกันหรือเรื่องใคร
เออ เออ
จ้า
ถ้าไม่จำเป็นเหนือบ่าฝ่าแรงหรือมี
ก็ไม่เคยคุยกัน
ก็จะไม่คุยทีนี้มีลูกน้องมดดำคนหนึ่งชื่อรุ
อืม อืม
ตกับอาจารย์เนี่ยผูกพันกัน
อืม
อืม
พอรุตเขาชอบทำเสื้อพญานาคไม่ให้ใส่คือเอาง่ายคือตั้งแต่มูไนท์ตั้งแต่บัดนั้นน่ะ
อืม
อืม
อาจารย์กับรุตก็ผูกพันกันเมื่อมีอะไรอาจารย์ก็บอกรุตอยู่ใกล้มดดำเปล่าเพิ่งบอกรายการมาเนี่ยเห็นดวงมดดำไม่ค่อยดีเลย
อืม อืม
หนึ่งมดดำไปหาหมอตรวจร่างกายให้ละเอียดตรวจระบบประสาทฝังเข็มและในทางศาสตร์ก็ต้องย้ายที่อยู่หรือมีห้องใหม่หรือ
อืม
อืม
built-in ปรับแต่งเปลี่ยนชีวิต
อือหือ
อืมอืมอืม
อ่ะนะ แล้วก็ต้องบอกสร้างพระด้วย
อ๋อต้องสร้างพระด้วย
สร้างพระการสร้างพระเป็นการสร้างบุญเหมือนกับอ่ะดวงคนโบราณนะน็อตมันจะ ร่างจะแตกหักการสร้างพระคือการหล่อการสร้างอะไรที่เป็นรูปเป็นนามหรือ ทำบุญกับโรงพยาบาล
เออเออ
ทำบุญกับคนไข้คนป่วยแบบนี้มันจะช่วยเป็นกำลังให้มดดำเขาไม่ทรุดไม่ป่วย
อืม
ฉันไม่ค่อยเชื่อเลยเว้ยปรากฏอาจารย์คุณทำอะไรอยู่สักที่หนึ่งไหมแล้วอ่ะ
ไม่หนัก
มันยังมืดอยู่อ่ะ
เออเออ
ฮะ
ใช่อาจารย์หนูสร้างถ้ำพระอุปคุต
เออ
เสร็จแล้วมันยังมืดอยู่
ตอนนั้นมันยังไม่เป็นทองแบบนี้
มันยังไม่เป็นอีน็อตไปมา
มันเป็นดินดินมันเป็นดินดินเป็นถ้ำดินดินธรรมชาติอ่ะ
มันเป็นดินมันเป็นถ้ำหินมืดๆอ่ะอาจารย์เข้าใจไหม
เออ
คุณไปทำให้ถ้ำมันสว่างอาจารย์มันจะต้องติดไฟแล้วมันเป็นถ้ำแล้วจะไปต้องเดินไฟอีกช่างก็เลยตัดสินใจแปะทอง
โอ้ แปะทองทั้งถ้ำเนี่ยนะดู
แปะ ทองอ่ะเอาทอง
ให้อาละอาลาม
เธอดูสิเธอดูสิเธอดูสิ
ให้ไปแล้วเนี่ย อาจารย์นี่จน
นี่ถ้ำธรรมชาตินะ
ถ้ำธรรมชาตินะ
ที่เป็นหินเป็นดินนะ
แล้วปิดทองคำเปลว
แล้วปิดทองคำให้มันทองทั้งถ้ำอ่ะ
ไปทองคำมาทั้งถ้ำอ่ะ
ดูสิมันบ้าไหม <laughs> ดีไหม
ก็แบบเฮ้ยอาจารย์
นี่อาจารย์เพิ่งเห็นเหรอ
เพิ่งเห็น
เพิ่งเห็น
อาจารย์ก็ไม่รู้เหรอ
เพราะตอนที่เขายกไปถวายประดิษฐานเขาก็ไม่ชวนเราเขาก็ไม่ชวนเรา
ว้าย
เขาก็ไม่ชวนเรา
อาทิตย์หน้าก็ชวนไหมอาทิตย์หน้าก็ชวนไหม
แต่เขาเอา
ไม่ชวนไม่
ไม่ชวนอีกเหรอ
ทองอาจารย์ไปหล่อนะ
ชวนไม่ชวน
ไม่แล้วพระองค์นี้ก็คือสัญญาว่ายิ่งตัวเองรวยเท่าไหร่อ่ะนึกออกป่ะก็จะทำให้สูงขึ้นสูงขึ้นก็เลยมีพญานาคหลายเศียรเพราะอะไรเริ่มจากพญานาค3เศียรก่อนเมื่อก่อนขอเงินพี่ชอตไปหล่อพระนะเว้ย
อืม คือเมื่อก่อนมีแค่องค์พระอุปคุตยังไม่มีพญานาคถูกไหม
องค์พระ ถูกแล้วก็ไม่มีพญานาคอยู่3เศียรข้างล่าง
จ้ะ
แล้วก็หลังๆนี่ก็เราก็เริ่มมีเงินมากขึ้นอ่ะก็เลยหล่อเป็นเศียรพญานาคเป็นเหมือนนาคปกขึ้นไปให้เหมือนจะยกฐานท่านให้สูงขึ้นสูงขึ้น
อ๋อ เออเออ
อืม
อืม
แต่ปรากฏอาจารย์เราเนี่ยคุณเอาอย่างนี้นะ
อืม
คุณทำเองก็ได้ให้สิ่งที่คุณสร้างเอาไว้อะให้สว่าง
นี่ไง
แล้วเดี๋ยวคุณจะเจออีน็อตกูจะไม่เชื่อยังไงเอาใช้วิทยาศาสตร์ฉันไม่ได้พลังจิตนะ
อืม
เออเออ
ปรากฏหมอต้นอ่ะที่อมาราเต้ที่ก่อนเข้าเบรก2เห็นไหม อยู่ดีคุณมดครับตาตกมีวิธีรักษาแล้วครับ2อย่าง
นั่น
คือคุณจะต้องกรีดตา
เออ
ก็คือกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
นึกออกป่ะจากการที่ตอนนั้นเป็นเบลพาวซี่
อืม
หมอต้นบอกกล้ามเนื้ออ่อนแรง2ต้องกรีดตาแล้วแบบว่าเหมือนทำตาใหม่อ่ะ
อืมทำศัลยกรรมอืม
กับอีกอันนึง ก็คือเจอแล้วมันมีเครื่องตัวหนึ่งที่สามารถยกตาขึ้นได้
อืม
ได้เลยโดยไม่ต้องผ่า
ปรากฏแล้วก็ฉันก็เลยบอกเอางี้ผ่าแล้วกัน เร็วดีแล้วก็เดี๋ยวใส่แว่นดำจัดรายการเอาถูกต้องไหมปากเบี้ยวจัดรายการยังเคยทำมาแล้วเลย
อืม อืมอืมอืม เป็นแม่ชะม้อยเลยเออ
ก็ ใส่แว่นดำจัดรายการเอา
เออ
วันที่ติดทองเสร็จทั้งถ้ำนะ หมอเจอเครื่องดึงตาฉันขึ้น
ตัวนี้ที่ไม่ต้องผ่าตัด
ว้าย
ที่ไม่ต้องผ่าตัด
ไม่ต้องเจ็บตัว
ว้ายนั่นไง
แล้วหนูจะไม่เชื่ออาจารย์ได้ยังไงอะเอาตรงเอาคือนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
โอ้ โอ้
ต่อสิ ว่าไปทำถ้ำทองแล้วเนี่ย แล้วก็ทำเป็นฐานนาคเจ็ดเสียนคือพญาศรีสัตนคราชครบแล้วเนี่ย แล้วปีนี้ปีมะโรง
อืม
วิ
ปีนี้ปีมะโรงปีพญานาคถูกต้องไหม
อ๋อ อืมอืม
ปีพญางูใหญ่เป็นมหามงคลชัยเพราะฉะนั้น
อืม
ในมหามงคลนี้ มดดำจะใช้เป็นโอกาสอะไรไหมที่ฉลองสมโภชหรือทำอะไร
ก็ไม่รู้ ก็อาจารย์ก็บอกไงก็คือบอกว่าก็สร้างโรงพยาบาลไปเลย
เฮ้ย โอ้โห
ก็จริงๆอันนี้เรื่องจริง
โรงพยาบาลที่ไหนโรงพยาบาลที่ไหน
บึงกาฬ
มันสร้างจริงเหรอ
ทำแล้วเหรอ
ทำแล้วเหรอ
ก็คือทำตึกเก่าตึกเขาเป็นโรงแรมอยู่แล้วไง
โอ้ยสาธุ
แล้ว
โอ้
เลิศเก
ก็เลยบอกว่าเอา
สาธุเลยอ่ะ
ิน
ง่ายๆคือก็อาจารย์บอกเราก็ไม่อยากเจ็บปวดก็ทำโรงพยาบาล
โอ้ โอ้สร้างเลยแต่ว่าไม่ได้เงินตัวเองหรอกก็เรี่ยไร
ก็คือร่วมกับทาง ก็คือแทนที่เราจะสาธุก็คือเอาเงินจากที่แบบว่าเอาง่ายๆนะเอาเงินอะที่แบบว่าตัวเองทำจะคิดจะทำบุญอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ช่วยกัน อืม
ก็ค่อยๆทำเป็นโรงพยาบาล
สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อย
แต่มันไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลร้อยล้านพันล้านนะคงไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็คือเขาก็มีทางวัดเองเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหาของเขาอยู่แล้ว
อ่า
อืม
เขาอะเคยมีลูกศิษย์มาถวายโรงแรม
อืม
ให้ที่วัดอาหงอย่างเงี้ยแล้วตรงวัดอาหงมันก็เป็นจุดแลนด์มาร์คถูกต้องไหม
อืม ครับ
อืม
แล้วก็เขาก็เลยว่าโอเคตึกมันก็ปล่อยไว้เฉยๆอย่างเงี้ยก็จะทำเป็นโรงพยาบาลรักษาพระ
แล้วถ้าเกิดคนทั่วไปจะมีส่วนร่วมจะทำไงอ่ะ
โอ้โห
ก็ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ก็คือเราเป็นสะพานบุญแหละพูดง่ายๆเป็นสะพานบุญให้
ก็คือถึงบอกว่าไหนๆก็คือทำพระอุปคุตไปแล้วไง
เออ
จริงๆก็เลยบอกพี่ป๋อง หนูไม่รู้นะในชีวิตหนู
เดี๋ยวป๋องไหน
พี่ป๋องสุพรรณ
ป๋องสุพรรณนี่เป็นปรมาจารย์บรมครูในสายพระเครื่องเลยนะ
ป๋องกมล ใช่สิ
เป็นตัวจริงเลย
ครับ
ไปปืนได้เจอแล้วเหรอ
ได้เจอเขามาที่รายการนี้บ่อยอาจารย์
เฮ้ยคนนี้คนจริงเพราะว่าเขาก็เป็นศิษย์สมเด็จธงชัยเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน
อ๋อเขา
อ๋อสื่ออาจารย์เดียวกัน
คือ
มารายการนี้ก็เลยบอกเขาว่าอยากทำ
มีความรู้เรื่องศาสตร์ในการสร้างบอกเขาไหมว่าอยากสร้างพระอุปคุต
บอกในชีวิตไม่เคยอยากจะสร้างพระขายเลยแต่ก็ปรากฏว่าตัวเองอ่ะ
อาจารย์เชื่อมั่นได้เลยหลับตานึกออกเลยถ้าพี่ป๋องดูแลจะต้องไปสร้างที่เป็นได้พุทธศิลป์ที่งดงาม
สวยงาม
ถูก
ไม่อิเหละเขขะไม่ทองเหลืองหล่อมาเละเทะนะ <laughs> แล้วเหรียญก็ต้องมีที่มาที่ไปมีรูปแบบชัดเจนถ้าพี่ป๋อง
ว่าทำไมถึงดีไซน์มาแบบนี้เพราะอะไร
นะ
เขามีเหตุผลเลย
เหตุผลอันใดอืม
เพราะจริงๆก็เลยบอกพี่ป๋องวันที่22เนี่ย22ที่จะถึงเนี่ยนึกออกปะล่ะไหนๆเป็นวันพระใหญ่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบไหนๆก็ทำไปเลย
ครับ อืม
ทำพระอุปคุตไปแล้วก็ไปปลุกเสกที่นั่นไปเลย
ปลุกเสกบวงสรวงกันเลย
ที่นู่นไปเลยที่บึงกาฬที่
ที่บึงกาฬเลยที่วัดอาหงเลย
เขาเรียกพิธีพุทธาเทวามังคลาภิเษก
วัดอาหง
ครับ
ใช่ไหมเพราะมีเรื่องของบารมีนาคด้วยถูกต้องไหม
อ่าใช่
ฮะ
บูชาพระครุฑเหมือนกับบูชาพญานาคด้วยถูกต้องไหม
อ่า
เพราะนั้นพุทธาเทวามังพุทธาเทวาสังฆามังคลาภิเษกได้หมดเลยมันมังคลาก็คือนาค
อื
ให้เป็นมงคล
ม
เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบอกไงคนที่มีโอกาสบูชาพระอุปคุตที่เป็นยังไงบ้าง
มันต้องรวยดิ
โอ้
อุปคุตคือความร่ำรวยความโชคดีและอีกอย่างนะมันป้องกันภัย
ครับ
ป้องกันภัยรอบทิศ มันในประวัติของพระอรหันต์ทั้งหมดนะ ในสมัยหลังพุทธกาลเนี่ยไม่มีพระองค์ไหนที่มีฤทธิ์เท่ากับพระอุปคุตและมีสองด้านนะป้องกันภัยจากพญามารและมารทั้งหลาย
ครับ
มารทั้งหลายเลยสองให้เกิดโภคทรัพย์โชคลาภทำมาค้าขึ้น
ให้มีกินมีใช้
ซื้อง่ายขายคล่องนี่มันสองอย่างปกติมันด้านเดียว
ครับ อืม
ปกติเนี่ยคือรวยหรือป้องกันภัยแต่พระอุปคุตสองด้านเลยใครบูชาพระอุปคุตหนึ่งคือไปบูชาสักการะที่วัดอาหง
ครับ
ก็ได้
สองมีโอกาสได้ร่วมบุญเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ป๋องเข้ามาพูดคุยว่าจัดสร้างแบบไหนอะไรยังไงบ้างมีพุทธศิลป์มีเหรียญใครบูชาแบบนี้เนี่ยผ่านพิธีที่ถูกต้องเจตนากุศลที่เป็นมหามงคล
อืม ครับ
เลิกงามยามดี
โอ้
มวลสารดี
โอ้
ว้าย
ไอ้แบบนี้นะเป็นมหามงคลการสมัยเพราะอะไรเพราะปีนี้วันที่22พฤษภาคมเป็นวันวิสาขบูชา
ค่ะ
โอ้
วันเพ็ญพุธ
โอ้
และพุทธาภิเษกถูกต้องไหม
ถูก
ครับ
เป็นมหามงคล
ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
บ้านไหนมีไว้บูชาประจำบ้านบ้านนั้นรวย
อืม
ๆโอ้
ถ้ารวยอยู่แล้วรวยยิ่งขึ้น
โอ้
ฟันธง
โอ้
อาจารย์เนี่ย
เน่เน่เน่
อาจารย์มาให้หนูเอาไปทำอะไรเนี่ย
คืองี้อาจารย์รู้ว่าจะไปทำพิธีใช่ไหม
จะไปส่งน้ำพระด้วย
คือ วันที่22เนี้ย อาจารย์ก็ไปโคราชเพราะว่าที่วัดสารลอยเขาสร้างพระชัยเมืองสูง3 เมตร
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ไปบวงสรวงเททองหล่อพระชัยเมือง
อืม
เดี๋ยวบุญมาฝาก
ฮะ
ครับ
ไม่รบกวนอะไรหรอกนะอาจารย์ไปบวงสรวงให้ที่วัดสารลอยโคราช
ครับ
ค่ะ
แต่นี้ก็ไม่ได้ไปก็อยากจะฝากว่านี่เป็นน้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์พันพิธี
ความพิธียังไงเป็นไงฮะ
อืม
คืองี้ ไม่ใช่แค่น้ำอบหอมเวลาทำพิธีมันต้องมีบาตรน้ำมนต์
อืม
โต๊ะหม่วงบวงสรวงโดยพราหมณ์ก็ต้องมีบาตรน้ำมนต์
ครับ
เพื่อจะส่งน้ำพระอุปคุต
อืม
สอง ในพิธีสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษกก็ต้องมีขันน้ำมนต์เอาเนี่ยไปใส่ในขันน้ำมนต์เพราะเป็นน้ำมนต์จากพันพันพิธีทั่วประเทศที่รับจากสมเด็จธงชัย
โอเค
โอ้โห
อ๋อ
และก็เป็นน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศเช่น
โอ้โห
คำชะโนด
โอ้
แม่น้ำโขงนะ
โอ้โห
แล้วก็ บึงกาฬทุกที่เอาง่ายอยู่ในนี้
อยู่ในนี้อ๋อ้
โอ
ทุกที่เลย
ถ้าเอาไปส่งน้ำได้พระนะอาจารย์ให้ไปด้วย โอเค
ขอบคุณ
จะได้เป็นมหา
ขอบพระคุณค่ะ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
มงคล
ครับ
ค่ะ
ฮะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์มากๆอาจารย์ลักษณ์อยากจะฝากอะไรทุกคนไหม
คืองี้ มันน่าจะเป็นเรื่องชื่นใจนะอาจารย์จะพูดถึงเรื่องดวงดาวนะ วันที่14 15 พฤษภานี้เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยยกเข้าราศีพฤษภ
อืม
21 พฤษภาคมดาวศุกร์ยกเข้าพฤษภ
อืม
ค่ะ
วันที่ 25 พฤษภาคมดาวพุธยกเข้าพฤษภ
อืม
อืม
เจอกับพฤหัสบดีและมันอยู่เป็น5ดวงดาวชุมนุม5ดวงอยู่ในราศีพฤษภ เดี๋ยวจะมีพระจันทร์มาให้แสงในวันที่22อีกดวงเป็นถึง 6-7 ดวง
โอ้โห เจ็ดดวงเลย
อืม
มันเป็นปรากฏการณ์พิเศษ
โอ้
อืม
เพราะนั้นตอนนี้คนในประเทศทุกราศียังอึมครึมอยู่ดวงไม่ดีอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ค่ะ
เพราะรอที่ดาวเคลื่อนขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่14 15 พฤษภานี้ไป21 พฤษภา25 พฤษภาดวงมันจะลงล็อกเลยนะใครที่ไม่ลงล็อกจะลงล็อก
โอ้ทุกราศีเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
คน
ทุกราศี
ทุกราศีเลย
ราศีไหนส่วนใหญ่ราศีที่ดีคือพฤษภ
โอ้
พฤษภกับพิจิกจะลงล็อกจะเดินหน้า
ว้า
หนูราศีอะไรลูก
ย พี่สาวหนูพฤศจิก
แล้วหนูอ่ะ
แล้วหมอลักษณ์ฟันธงบอกว่าจะมีเงินเข้ามาล้านเป็นเงินล้านเงินก้อนเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้พี่สาวหนูทำ
นางมีเนาะ
TikTok แทบตายเมื่อวานนี้คนแชร์กันทุกสำนักเลย
โอ
อ๋อเหร้อ
ขอให้ได้เงินล้านเร็วๆนะ
เดี๋ยวจะได้เงินล้านเนาะโอ้ยินดี
สาธุ
เหรออาจารย์เพราะฉะนั้นราศีพฤษภกับพิจิกจะดีขึ้น
ด้วยครับ
จะโดดเด่นเลยโดยเฉพาะในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก็คือวันวิสาขะนี้
ค่ะ
ดาวจะมาชุมนุมกันอยู่ถึง 6-7 ดวงในราศีพฤษภ
จ้า
แล้วก็เป็นเรือนการเงินของราศีเมษ
โอ้
เมษรวยพฤษภเปลี่ยนแปลงดีเข้าใจไห
ย โอ้
โอ้โ
ม
ยดีใจ
ห
หลังวันที่25นี้
อ่ะ
มันเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้ว
ตั้งแต่วันนี้ไป
ค่ะ
โอ้ไล่ไป
เลย
วันนี้แล้ววันที่21
เรื่อย
25มันจะทยอยเลยทยอยดาวจะทยอยมาชุมนุมกันอยู่
ๆครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสก็ไปทำบุญซะ
ใช่
นะครับ
แล้วก็อย่าลืม
วันพระเพ็ญ
พระอุปคุตไม่รู้นะ
ถ้ามีโอกาสได้บูชาก็จะดีด้วย
คืองี้ หาพิธีดีๆเนี่ยยากเพราะน็อตรู้ไหมว่าคนที่จะสร้างพระอุปคุตได้เนี่ยมีน้อย
ครับ มีบุญ
ในแผ่นดินนี้มีน้อย
ต้องมีบารมีด้วยนะ
ต้องมีความรู้
ต้องมีความรู้
ต้องมีความเข้าใจและต้องรอฤกษ์งามยาม
ครับ โอ้โห
ถูก
ดีแล้วมดดำ
เออ
นี่ทำมาเป็นปีแล้วนะ
จริง
เขาสร้างก่อนไว้ที่วัดอาองค์เสร็จแล้วเขาก็ได้พี่ป๋องสุพรรณมาช่วยดูเรื่องมวลสารเรื่องการจัดสร้างเรื่องการหล่อการสร้างและต่อมาก็จะมีเรื่องของพิธีกรรมพุทธาเทวามังคลาภิเษก
เออ โอ้ เออ
อาจารย์เห็นไหมว่าปรากฏว่าที่นั้นน่ะในถ้ำนั้นน่ะเมื่อก่อนหลวงปู่มั่นหลวงปู่อาจารย์รู้จักหลวงปู่มั่น
เออ
รู้สิ
หลวงปู่มั่นน่ะเคยเขียนไว้ในบันทึกเลยนะว่าในถ้ำที่เราวางพระอุปคุตเคยมีคนป่วยแล้วก็แบบว่าเหมือนมานั่งสมาธิทุกวันทุกวันปรากฏว่าดี
ตอนนี้คนทั้งประเทศนะรู้สึกอึนอึมครึมนะ ไม่แน่นะวันวิสาขบูชานี้ ได้ไปเวียนเทียนไหว้พระและหาโอกาสร่วมบุญกับคุณมดดำที่จะได้สร้างโรงพยาบาลผ่าน
ครับ
ที่ระลึกมงคล
เนี่ยนะดีจัง
พระประคุต
ดีไปเลยถ่าย
ทั้งเหรียญทั้งพยัญทั้งองค์บูชาเป็นมหามงคลเปลี่ยนชะตาฟันธง
โอ้
โอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ด้วยนะฮะ
ขอบพระคุณอาจารย์ลักษณ์มากๆเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์มากๆ